เธอเดินเข้ามา ใจมันสั่งให้มอง เธอคือคนที่ใจอยากครอบครอง แค่ได้สบตา ใจก็สั่นไม่หยุด เหมือนมีแรงดึงดูดให้ฉันต้องไปสู่ ไม่รู้ทำไมหัวใจมันเรียกร้องเหมือนเพลงในหัวมันเริ่มแต่งทำนอง ใจสั่งมาให้ฉันไม่ยอมแพ้ จะลุยทุกทางเพื่อได้เจอแค่เธอแท้ ใจมันสั่งให้ฉันเดินหน้า ไม่มีคำว่าถอยหลังไม่ต้องพูดจา เพราะความรู้สึกนี้มันจริงเกินไป ไม่สนว่าใครจะคิดยังไง ฉันไม่ใช่แรปเปอร์ที่เก่งที่สุด แต่เธอพูดถึงใจเธอฉันพร้อมจะหยุด จะเดินเข้าหาแม้ถ้ามันจะยาก เพราะเธอคือปลายทางที่ใจฉันลำบาก ไม่ใช่โชคชะตาแต่มันคือความกล้า ใจมันสั่งให้ฉันเดินตามศรัทธา ต่อให้โลกทั้งใบจะบอกว่าไม่ควร แต่หัวใจบอกไว้ฉันไม่มีวันถอยสวน ใจมันสั่งให้ฉันเดินหน้า ไม่มีคำว่าถอยหลังไม่ต้องพูดจา เพราะความรู้สึกนี้มันจริงเกินไป ไม่สนว่าใครจะคิดยังไง ใจมันเป็นเราดังบีทที่หลัง เธอคือแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันพัน เหมือนวิธีชีวิตที่ฉันต้องพิสูจน์ ทุกคำที่พูดทุกก้าวฉันจะทุ่มสุด ใจมันสั่งให้ฉันเดินหน้าโอ้โอ้นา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 ไม่มีคำว่าถอยหลังไม่ต้องพูดจาเพราะความรู้สึกนี้ มันจริงเกินไป ไม่สนว่าใครจะคิดยังไง ใจสั่งมาไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการกระทำที่ใจมันพิสูจน์ จะเดินไปหาเธอแม้ฟ้าจะกัน เพราะเธอคือทุกอย่างที่ใจฉันต้องการโอ้โอ้นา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 โอ้โอ้นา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 ใจมันเต้นเร็วดังบีทที่หลัง เธอคือแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันพัน เหมือนว่าที่ชีวิตที่ฉันต้องพิสูจน์ ทุกคำที่พูดทุกก้าวฉันจะทุ่มสุด ว้าวว้าวนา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 ว้าวว้าวนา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 ว้าวนานา
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบส Pro Power กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ 2 ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับวันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen EW55 นะครับตัวนี้ความจุ 20,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 20 วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับและ 15 วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วยผมใช้มา 2 ปียังชาร์จได้ประมาณ 5 ครั้งต่อรอบบอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลยขอบคุณครับ